สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ก่อนกลับบ้านพอดแคสต์ครับ อี พี นี้ชื่อว่า ผู้พูดและผู้ฟังที่ดีครับ พระวจนะของพระเจ้าในหนังสือยากอบบทที่หนึ่งข้อสิบเก้าเขียนไว้ว่า พี่น้องที่รัก พึงทราบข้อนี้ คือทุกคนควรไวในการฟัง ช้าในการพูด และช้าในการโกรธ คุณผู้ฟังครับมีหลักสูตรมากมายเกี่ยวกับการพูดใช่ไหมครับ แต่เราไม่ค่อยเห็นมีหลักสูตรที่เสริมสร้างเกี่ยวกับทักษะในการฟังเท่าไหร่ จริงๆแล้วบทสนทนาที่ดีเนี่ยเริ่มต้นจากการฟังที่ดีนะครับ วันนี้เราเลยจะมาพูดคุยเกี่ยวกับลักษณะของผู้ฟังที่ดีกันครับ ลักษณะการฟังที่ดีอย่างแรกนะครับ คือการฟังอย่างตั้งใจครับ คือการมุ่งความสนใจทั้งหมดของเราไปที่ผู้พูด และสิ่งที่เขากำลังพูดอยู่ ด้วยความจดจ่อ เพื่อให้เกียรติผู้พูดและรับข้อมูลทุกอย่างอย่างครบถ้วนครับ เราเป็นผู้ฟังที่ฟังอย่างตั้งใจหรือเปล่าครับ ยอมรับเลยนะครับว่าผมเป็นคนหนึ่งที่หลายๆครั้งฟังอย่างไม่ตั้งใจ เนื่องจากจดจ่อกับสิ่งอื่นอยู่ในขณะที่ฟังผู้พูดไปด้วยนะครับ การมุ่งความสนใจทั้งหมดในเวลานั้นไปหาผู้พูดจะช่วยเราได้มากๆในสิ่งนี้ครับ ลักษณะของผู้ฟังที่ดีอย่างต่อมาก็คือต้องฟังอย่างเห็นใจนะครับ ก็คือการรับฟังด้วยความรัก ด้วยความเมตตา แม้บางหลักการของผู้พูดอาจจะไม่ถูกใจเราก็ตามนะครับ เพราะเราไม่เข้าใจครบถ้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เกี่ยวกับภูมิหลังของผู้พูดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความยืดหยุ่นนะครับ และสิ่งนี้จะช่วยให้บทสนทนาของเราเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดี หลังจากนั้นเราอาจจะมองหาจุดที่สามารถสนับสนุนหรือช่วยเหลือผู้พูดได้นะครับ ในหนังสือเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสองได้เขียนไว้ว่า จงถ่อมใจและสุภาพอ่อนโยนในทุกด้าน จงอดทนอดกลั้นต่อกันและกันด้วยความรัก การฟังอย่างเห็นใจจำเป็นต้องอาศัยความอดทนและความรักนะครับ และสุดท้ายนะครับคือการฟังอย่างเข้าใจ คือการรับฟังโดยปราศจากอคติหรือความคิดด้านลบต่อผู้พูดนะครับ เพราะบางบทสนทนาที่เรามีความคิดที่สวนทางกัน หรือยึดมั่นในหลักการที่แตกต่างกัน สิ่งที่จะประคับประคองให้การพูดคุยผ่านไปได้ด้วยดี คือความเข้าอกเข้าใจนะครับ สถานการณ์ที่เราอาจจะเจอบ่อยๆก็คือการพูดคุยกับคนที่ไม่เชื่อเรื่องพระเจ้า หรือพูดคุยกับคนที่อาจยังอ่อนแอในเรื่องความบาป เราจำเป็นจะต้องอาศัยความเข้าใจเป็นอย่างมากนะครับ เพื่อจะฟังโดยที่ไม่มีอคติหรือความคิดด้านลบต่อผู้พูดครับ ในหนังสือสุภาษิตบทที่สี่ข้อยี่สิบสามก็หนุนใจเราในเรื่องนี้ครับ เขียนไว้ว่าที่สำคัญที่สุดจงระแวดระวังใจของเจ้า เพราะทุกสิ่งที่เจ้าทำล้วนไหลออกมาจากใจ ถ้าอารมณ์ความรู้สึกหรือความคิดของเราไม่ถูกต้องกับผู้พูดนะครับ ก็เป็นไปได้ยากที่เราจะรับฟังเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับการเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับ มีทั้งการฟังอย่างตั้งใจ เห็นใจ และเข้าใจ ทีนี้เราจะมาพูดถึงการเป็นผู้พูดที่ดีตามหลักพระคัมภีร์กันบ้างนะครับ ว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้าง ที่เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพื่อการพูดของเราจะเป็นพระพรกับคนอื่นๆครับ ข้อแรกเลยครับ คือพูดสิ่งที่เป็นความจริง ในหนังสือมัทธิวบทที่ห้าข้อสามสิบเจ็ดได้เขียนไว้ว่า ใช่ก็จงว่าใช่ ไม่ก็จงว่าไม่ พูดเกินนี้ไปก็มาจากมาร คุณผู้ฟังครับ อย่าปล่อยให้ความเกรงใจ ชักจูงให้เราพูดสิ่งที่ไม่เป็นจริง บางครั้งอาจไม่ได้มาในรูปแบบของการโกหกนะครับ แต่เป็นการปกปิดความจริงบางส่วนไว้ พระเจ้าของพระเจ้าหนุนใจเรานะครับ สิ่งที่เป็นความจริงไม่ได้มีพื้นที่ตรงกลางนะครับ ข้อที่สองคือการพูดด้วยความรักนะครับ การพูดด้วยความเกลียดชังจะทำให้ความจริงถูกบิดเบือน คุณผู้ฟังเห็นด้วยไหมครับ บางครั้งความจริงที่เราพูดด้วยความเกลียดชังเนี่ยก็อาจถูกทำให้มากเกินไป หรือน้อยเกินไปกว่าความเป็นจริง หรือการพูดด้วยความอิจฉาริษยา ก็ทำให้บทสนทนามีอคติได้นะครับ เพราะฉะนั้นการพูดด้วยความรัก จึงเป็นสถานะทางอารมณ์ที่ถูกต้องที่สุดของผู้พูด ที่ต้องการจะสื่อสารความจริงครับ พระเจ้าของพระเจ้าในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบหกข้อสิบสี่ก็พูดไว้ชัดเจนว่าให้เราทำทุกสิ่งด้วยความรักนะครับ เพราะฉะนั้นการพูดก็เช่นเดียวกันครับ มาถึงลักษณะของผู้พูดที่ดีในอย่างสุดท้ายนะครับ ที่เราจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ก็คือการพูดอย่างถูกสถานที่และถูกเวลาครับ คุณผู้ฟังครับ แม้ผมจะหนุนใจให้พูดความจริงและพูดด้วยความรักนะครับ แต่หากถูกพูดในสถานที่และเวลาที่ไม่ถูกต้อง ก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดครับ การที่ผู้พูดยึดมั่นในความจริงโดยไม่สนใจวาระที่เหมาะสมในการพูด อาจนำมาซึ่งผลร้ายได้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่าความพร้อมและสถานะทางอารมณ์ของผู้ฟังเนี่ยมีผลอย่างมากเกี่ยวกับความสามารถในการรับฟังข้อมูลนะครับ พระวจนะของพระเจ้าในหนังสือสุภาษิตบทที่ ยี่สิบห้า ข้อ สิบเอ็ด จึงหนุนใจเราเรื่องนี้ครับ ว่าคำพูดที่เหมาะกับกาลเทศะก็เหมือนแอปเปิลทองคำล้อมเงินนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไป แม้ท่าทีของเราถูกต้องแล้ว และสิ่งนี้ก็เป็นความจริง แต่ให้เราดูสถานที่ดูวาระเวลาที่เหมาะสมในการพูดด้วยนะครับ ว่าผู้ฟังรวมถึงสภาพแวดล้อมตรงนั้น เหมาะสมที่จะสื่อสารเรื่องนั้นๆหรือเปล่า ผมหวังว่าเนื้อหาตอนนี้จะทำให้ทั้งผมและคุณผู้ฟังเป็นผู้พูดและผู้ฟังที่ดีขึ้นนะครับ ขออวยพรให้คุณผู้ฟังมีสันติสุขบนเส้นทางของชีวิต ที่มีพระเยซูคริสต์เป็นผู้นำทางนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ